อันนี้คุณกำลังทำอะไรครับเนี่ย
รีดไถค่ะ
โอ้โห นี่ดูครับว่ามีอะไรบ้าง เอาเงินมาดูหนะครับ มีอะไรบ้างในนั้นน่ะ
พี่ออกไหม
เอาออกมาดูหน่อยครับเงินน่ะ
เต็มเลยค่ะ
โอ้โหนี่ คุณจะรีดไถไปทางไหนเนี่ย รู้ไหมเพราะคุณคนเดียวเนี่ยทำให้ห้องเนี่ยเราเนี่ยจนหมดเลยรู้ไหมแต่ละคนเนี่ย ให้ตาย
สภาไม่มีเงินกินข้าว
เออคิดดู แม้กระทั่งกางเกงนะครับเขาก็ยังไปทำใหม่เลยเขาไม่ซื้อใหม่นะครับไม่มีเงิน คุณทำให้คนจนหมดห้องเลยเนี่ยคุณรู้จักไหม
ไม่ค่ะ
โอ้โหให้ตายเถอะ คุณจะคิดว่าจะเก็บได้เท่าไหร่วันนี้นะ
จะเอาทุกคนค่ะ
แล้วทุกคนเขาก็จะเอาทุกคนนะครับ โอ้สวัสดีทุกคนครับ เมื่อกี้เครื่องตัวนั้นมันความจำเต็มนะครับผมก็เลยมาที่นี่ใหม่อีก โอ้โหนี่ปลาไหลคุณทำอะไรเนี่ย
ดูคลิปครับ
เหลือก็ดี ตอนนี้เราจะเดินทางไปหาคุณครูนะครับ สวัสดีครับ โอ้โหนี่ครูของเรานะครับสวยมากเลย นี่ครูประจำวิชา โอ้โห เอาแล้วนี่และนี่ก็นี่ครับ
ประธานสีของเรา
ประธานสีของเรา
แกจะไปคุยด้วยแล้วก็
คือค่อนข้างจะสวยนะครับ
ต้นดีๆแล้วก็
ไปแล้วครับไปแล้ว และนี่คือ
สิงหา
สุดหล่อ
จะมารอจะมารอ
โอ้ไม่ได้หรอเขาน่ารักครับถึงแม้ก็จะไม่หล่อแต่เขาก็ แฟนสวยนะครับโอ้อันนี้โคตรภาคภูมิใจเลย
ครับผม
<laughs> นั่นคุณทำอะไรเนี่ย
ลอกการบ้านครับ
ลอกการบ้าน
ครับผม
สิทธิศักดิ์อุรัสนิทคุณได้รับตำแหน่งหัวหน้ามาได้ยังไงผมถามคุณหน่อยสิ
อันดับแรกนะครับ หน้าตาเนี่ยเป็นอาวุธ
ครับผม
นะครับ
โอ้ครับ
คนจะเลือกกันขึ้นอยู่กับหน้าตาคนลงสมัคร
มันไม่เกี่ยวกับนโยบายหรือครับ
นโยบายผมไม่มีอะไรมากนะครับ
ครับผม คุณมีข้อเสนอแนะต่อกรรมาธิการอะไรอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการปกครองเนี่ย
สวัสดีครับท่านกรรมการทั้งหลาย
ครับผม
ผมในฐานะหัวหน้าห้อง
ครับผม
ถูกเรียกตั้งมาโดยคะแนน
ครับผม
16-15 ผมชนะ1คะแนน
ครับผม
นะครับ ผมมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ผมพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
นี่คุณซัดเหล้าขาวมาหรือเปล่าเนี่ย
แต่ก็มีคนทำหน้าที่ช่วยผมมากมาย
ครับผม
ทั้งที่ผมก็มีประสิทธิภาพ
ครับผม
แต่ไม่รู้คนมองผมอย่างไร
คนก็คิดว่าคุณก็มีประสิทธิภาพนะ ยอมเลย
คุณลองทำหน้าตกใจสิ
เดี๋ยวมีเวลา
คุณทำหน้าตกใจหน่อยสิ โอ้โคตรหาเลย
ผมปากกว้างครับ
เอาอันนี้หัวเราจะตกเก้าอี้นะครับ โอ้โห
คนที่ไถเงินครับ ดูเนี่ยดูหน้าตาเขาหน่อยลูก
โอ้นี่ เจ๊คนนี้เขามารีดไถเงินถึงขั้นได้
มีเงินนะ
จะยึดโทรศัพท์
ตังค์อ่ะ
เขา โอ้โห
มันไม่มีเงินเลย
ถึงขั้นจะไม่มีเงินกินข้าวเที่ยง
ตอนเที่ยงผมว่าตอนเที่ยงเขาให้ฟังอ่ะ
โอ้โห
มันจะฟ้องเขาครับ
เขารีดไถเงินนี่เป็นประจำเลยดูเลยครับตบตีกันดูเลย
มันบ่ได้ดอกแซ่บ
นี่ผมจะไปแจ้งตอนตำรวจได้เลยนะครับเนี่ยเขาทำถึงขนาดนี้
ตบปังหูจะบัด
นี่ดูหนังหน้าเธอชัดๆเลยนะครับ นี่ไงเธอชอบจะรีดไถเงินชาวบ้านเขาโอ้โห ยังไม่เลิกครับ
มันจะมีเงินเดียว
โอ้โห
ผมมีตังค์อ่ะจริงๆผมจนนะเพื่อน
โอ้ขอสัมภาษณ์ผู้เสียหายครับ
ผมจนครับผมจน
คุณรู้สึก มันเป็นยังไงครับเหตุการณ์เนี่ยเหตุการณ์
โอ้ดู
โอ้โห ถึงขั้นค้นกระเป๋าของคุณเลยเหรอโอ้โหสงสารคุณจริงๆ นี่เป็นการรีดไถเงินแบบรุนแรงมากเลยนะครับ หมดปัญญาเลย ได้ยินว่า ตอนค่ำๆเนี่ยจะเอาเงินไปพาแฟนไปเที่ยวเหรอครับ
โอ้โห ผมเก็บเงินเพื่ออนาคตครับ
หมดครับผมโอ้
เพื่ออนาคตตอนนี้มันได้200เองครับ
ครับหายเลยเงิน
หายไป40 บาทเดือน160ดูดิดู
โอ้โหนั่น สุดยอดมากเลย
รีบโหดนักเรียนชายโดนปล้นเงินมาสิ
คุณสัตวัฒน์ครับคุณโดนปล้นไปหรือยังเงินน่ะ40 บาท
ผมโดน80 บาทเอง
80 บาทแสดงว่าคุณสองเด้งสิ
ยังสองเด้ง
โอ้โหไปเลย นี่คนที่น่าดูที่สุดในห้องเราครับคุณฮาน่ามาดีครับโอ้โห เยี่ยมยอดมากเลย
เขาต้องเฮ็ดให้เราไปสอนม.1ให้ได้
นี่ท่านประธานผมมีเรื่องจะมาเสนอแนะต่อท่านนะเราโดน
ท่านประธานไม่อยู่นะครับ
ท่านรอง ท่านรองประธานเราโดนรีดไถเงินเนี่ย
เราต้องมีมาตรการแก้ไข
ครับผม
ให้ทันท่วงทีก่อนที่คนเราจะ
คุณดูสิครับนั่นเห็นไหมครับนักเรียนชายเรา เขาโดนรีดไถเงินอย่างหนักเลยนะ ท่านจะแก้ปัญหาอย่างไร
นโยบายของผมนะครับ
ครับผม
ถ้าผู้ที่เก็บเงิน
ครับ
นะครับมีเปอร์เซ็นต์ให้กับผู้ที่ปกครองห้องนี้
ครับผม
ก็เป็นไปโดยปกติครับ แต่ถ้าผู้ที่เก็บเงินนะครับมองข้ามผู้ที่ปกครองห้องนี้ เราจะมีมาตรการ อย่างเด็ดขาดครับ
ครับผม
ใช้คนหมู่มากนะครับบังคับ
เฮ็ดหนาตกใจตอนจบแล้ว
ขู่เข็นและข่มใจครับ
ครับคุณทำหน้าตกใจหน่อยครับตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
เรื่องนี้มันตกใจมากครับ
โอ้โห คุณโดนไปกี่บาทเมื่อกี้น่ะ
ยังไม่โดนครับโดนบังคับอยู่
โอ้เดี๋ยวก็โดนนะครับคุณเก็บเงินขึ้นมา
รีดไถมันอยู่วิไถเรียอะไร
คนนี้เขาจนนะครับถึงขั้นร้องไห้เลยนะ แต่คนนี้สิยิ้มสน้าบานเชียวเลยนะ ดีใจมากที่ได้รีดไถเงินชาวบ้านเขาเนี่ย ตลอดนี่ไงคนนี้โดนไป คุณจ่ายไปเท่าไหร่
แบงค์ร้อยมันเหลืออยู่แค่นี้ครับ
แบงค์ร้อยมันเหลืออยู่แค่นี้เหรอ ผมละน่าสงสารคุณจริงๆ
ผมไปปล้นแม่ผมมาครับ ผมโดนปล้นคืน แล้วผมไปยืมเงินสัก20 นาที เจ๊งเป็ดเลยครับ
นี่เรา
นะครับมาตรการที่แก้ไขต่อไปนะครับ จะเกิดการ กดดันทางวาจา เราไปกดดันทางใจ ต่อไปคือกดดันทางร่างกายนะครับมาตรการสำคัญคือกดดันทางร่างกาย เราจะทำอย่างไร
ครับผม
ครับ
รับรองครับท่านเหลือเวลาประมาณ3 นาที คุณจะทำยังไงมันเป็นอย่างนี้มันเป็นสิ่งที่หนักหน่วงมากเลยแต่เขาเรียกที่จะปล้นแต่นักเรียนชายเขากลั่นแกล้งเรานะคุณรู้ไหม
เขาเป็นใครคุณรู้ไหมครับ
รู้ไหม
ทำไม
คุณจะพูดแรงสิ
ผัวเขามีอิทธิพลนะครับ
<laughs> นั่นคุณพูดอะไรอ่ะ
ผัวเขามีอิทธิพล
คุณ ระวังสิ นั่นเราอาจจะ
พวกเราเป็น10นะครับไม่สามารถเอาชนะอิทธิพล
ครับผม
เรื่องนี้ได้ครับ
<laughs> คุณลองพูดชัดๆที่ว่า สามีของเขาเนี่ยเป็นกรรมาธิการร่วมอะไรบ้างเนี่ย
จากแล้ว
<laughs> เขาจะโหดร้ายจริงๆ
ก็ไปอ่านสู้เขาได้หรอครับ
แล้วครับผมคุณทำหน้าตาหล่อๆดีครับ ว้าวสาวๆกรี๊ดแน่นอน โอเคครับวันนี้ก็ <coughs> จบเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับ
ขอลาด้วยหน้าตาอันโปร่งใสของท่านหน่อยครับ
ใจด้วยครับ เอ๊ะ